มีองค์ประกอบที่น่าสนใจในภาพยนตร์ Harry Potter อยู่มากมาย ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจไปกับโลกเวทมนต์ค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย ก็คืออาหารในโลกเวทมนต์ของ Harry Potter นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมไม่แพ้ไม้คทา ไม้กวาด หรือชุดเครื่องแบบของฮอกวอตส์เลยค่ะ อาหารประเภทต่างๆในหนังและหนังสือถูกเนรมิตขึ้นมาให้เราได้ลิ้มลองกันจริงๆ แอมมาเคยทำคลิปเกี่ยวกับขนมหวานในร้านฮันนี่ดุกมาแล้ว เมื่อช่วงที่ทำ channel ในปีแรกๆเลยค่ะ ตามไปฟังเสียงแอมมาสมัยก่อนได้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะ เรามาพูดถึงเมนูอาหารในโลกเวทมนต์กันบ้าง มีทั้งจากในภาพยนตร์อย่างเดียว และมีเฉพาะในหนังสือเท่านั้นด้วยนะคะ บางอันเพื่อนๆก็อาจจะคุ้นบ้างไม่คุ้นบ้าง จะมีเมนูอะไรตามมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง Weasley Dragon Roasted Nuts เกาลัดคั่วมังกรของ Weasley เกาลัดร้อนๆหอมกรุ่นจากเตาด้วยไฟของมังกร เป็นอีกหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากร้านเกมกลวิเศษวิกลีค่ะ ที่เราจะไม่พบมันในหนังสือ แต่จะปรากฏในภาพยนตร์เท่านั้น ในภาค Harry Potter กับเจ้าชายเลือดผสมค่ะ ซึ่งเป็นฉากสั้นๆ ของตู้กด snack หน้าร้านเกมกลวิเศษวิกลีที่มีชื่อว่า Dragon Roasted Nuts โดยจะมีมังกรพ่นไฟอยู่ในตู้หยอดเหรียญ เปลี่ยนเกาลัดเม็ดโตให้กลายเป็นเกาลัดคั่วหอมๆ อบใหม่ร้อนๆ จากไฟของมังกรให้ได้เคี้ยวกันเพลินๆ ก่อนเข้าไปเยือนในร้านของเฟร็ดกับจอร์จค่ะ สอง บัตเตอร์เบียร์ บัตเตอร์เบียร์เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในโลกเวทมนต์ มีส่วนผสมของบัตเตอร์สกอตหอมมัน และมีแอลกอฮอล์เล็กน้อย นักเรียนฮอกวอตส์มักจะซื้อมันเมื่อมาเยือนหมู่บ้านฮอกมีดที่ร้านไม้กวาดสามอัน และร้านหัวหมู เครื่องดื่มบัตเตอร์เบียร์มีเสิร์ฟทั้งแบบร้อนและแบบเย็นค่ะ ผู้คิดค้นเมนูบัตเตอร์เบียร์คือมาดามโรสเมอร์ธาเจ้าของโรงเหล้าไม้กวาดสามอัน เจ เค โรว์ลิ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องดื่มเก่าแก่ของอังกฤษเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ที่นิยมดื่มเบียร์หมักเนย ซึ่งหมักโดยมอลต์และฮอปทำให้เกิดแอลกอฮอล์ผสมเข้ากับเครื่องเทศและเนยจืด แต่ เจ เค โรว์ลิ่งเนี่ยได้สร้างเมนูนี้ตามจินตนาการของเธอ ว่ามันจะต้องมีรสชาติที่คล้ายกับบัตเตอร์สกอตที่ออกหวานหอมมัน และเลี่ยนเล็กน้อย บัตเตอร์เบียร์ไม่ทำให้พ่อมดแม่มดมึนเมาค่ะ แต่จะแรงมากสำหรับเอลฟ์พวกเอลฟ์ประจำบ้านจึงดื่มแล้วมีอาการมึนเมาได้ง่ายค่ะ ในหนังสือบัตเตอร์เบียร์ถูกเอ่ยถึงอยู่บ่อยครั้ง ส่วนในภาพยนตร์ปรากฏใน Harry Potter กับเจ้าชายเลือดผสม และภาคอื่นๆอีกเล็กน้อยค่ะ และถ้าอยากดื่มบัตเตอร์เบียร์ตอนนี้ก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงยูนิเวอร์แซลเพราะ Flying Broom Box Set เครื่องดื่มจากโลกเวทมนต์ที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน ในรูปแบบผงชงดื่ม ในกล่องประกอบด้วยผงเครื่องดื่ม ห้า ซอง ผงทำฟอง ห้า ซอง พร้อมด้วยขวดสำหรับทำฟองให้ขึ้นฟู ฟรีโปสการ์ดสวยๆในเซตด้วยนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจและ IG The Flying Broom Butterscotch Beer และถ้าบอกว่ามาจากช่อง Fantasy All รับส่วนลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท อยากดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆแบบนี้ พร้อมกับดูหนัง Harry Potter ไปด้วยเนี่ย ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างคลิปเลย เกร็ดน่ารู้ บัตเตอร์สกอตเป็นขนมที่มีส่วนผสมของเนย น้ำตาล ครีม วานิลา และเกลือเล็กน้อยค่ะ นิยมนำมาทำเป็นทอฟฟี่ และซอสสำหรับเบเกอรี่ บัตเตอร์สกอตไม่ได้มาจากสกอตแลนด์นะคะ แต่มีต้นกำเนิดมาจากเมืองดองคาสเตอร์ ที่มณฑลยอร์กเชอร์ ประเทศอังกฤษ คำว่าสกอชแปลว่าตัดหรือแบ่ง เนื่องจากขนมหวานชนิดนี้เนี่ยต้องตัดแบ่งก่อนนำไปทำให้แข็งค่ะ หรืออาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าสกอชซึ่งแปลว่าเผาไหม้ให้เกรียม พอบัตเตอร์สกอตเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อผ่านความร้อนนั่นเองค่ะ สาม ซีเรียลในโลกเวทมนต์ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็น product ของมักเกิลวางอยู่ในหนังตรงๆแบบนี้สักเท่าไหร่ค่ะ แต่ฉากนี้เราจะเห็นชัดๆเลยว่ามีกล่องซีเรียลวางอยู่ และจะมีอยู่แค่สองแบรนด์เท่านั้น ตัวแรกมีชื่อว่า Cherry O เป็นซีเรียลธัญพืชที่ภาพยนตร์ทำขึ้นมาเพื่อล้อเลียนซีเรียลในโลกมักเกิลแบรนด์ Cherry O นั่นเองค่ะ ปกติกล่องซีเรียลเนี่ยมักจะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักสีสันสดใสอยู่หน้ากล่อง ส่วนในโลกเวทมนต์เนี่ยซีเรียลก็เลยมีรูปการ์ตูนนกฮูกอยู่หน้ากล่องแทนค่ะ ตัวซีเรียลจะเป็นธัญพืชอบกรอบรูปวงแหวน ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะคะมีชื่อว่า Pixie Puff เป็นการล้อเลียนแบรนด์ซีเรียลของโลกมักเกิลที่มีชื่อว่า Sugar Puff ค่ะ จะสังเกตได้ว่าเด็กนักเรียนฮอกวอตส์เนี่ยจะกินแต่ซีเรียลสองแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าโลกเวทมนต์ก็มีแบรนด์ซีเรียลเป็นของตัวเอง เจ้า Cherry O และ Pixie Puff เนี่ยไม่ได้ถูกพูดถึงในหนังสือแต่อย่างใดค่ะ เป็นเพียง mock-up ที่ทางทีมงานภาพยนตร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นมุกตลกเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็ได้เอามาใช้ประกอบฉากในโรงอาหารฮอกวอตส์ในภาพยนตร์หลายๆภาค จนแฟนๆเนี่ยให้ความสนใจเจ้าซีเรียลประกอบฉากตัวนี้ค่ะ ทำให้ซีเรียลธัญพืช Cherry O และ Pixie Puff ที่ไม่มีอยู่ในหนังสือแฮร์รี่นะคะ ได้มีขายจริงๆใน theme park ของ Harry Potter ที่ Universal ด้วยค่ะ สี่ อาหารเช้าสไตล์อังกฤษ English Breakfast ขึ้นชื่อว่าอาหารเช้าจะสังเกตได้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นอาหารเช้าสไตล์อเมริกันก็อาจจะมีแค่แซนด์วิชหรือว่าซีเรียลกับนม ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีครัวซองกับกาแฟดำ หรือว่าในเอเชียญี่ปุ่นก็อาจจะมีแค่ข้าวปั้นซุปมิโซะ ในอินเดียก็มีแป้งนานกับแกงถ้วยหนึ่ง หรืออย่างประเทศเราเนี่ยก็จะเป็นโจ๊กหรือปาท่องโก๋ จะสังเกตว่าถึงแม้อาหารเช้าในแต่ละประเทศเนี่ยจะต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือมักจะเป็นอาหารเบาๆง่ายๆ ไม่เยอะมากสำหรับช่วงเช้าที่ต้องเป็นอาหารที่ไม่หนักท้องใช่ไหมคะ แต่กับประเทศผู้ดีอังกฤษเนี่ยจะแตกต่างเลยค่ะ อาหารเช้าของคนอังกฤษจะจัดหนักจัดเต็มมากๆ สมัยก่อนชนชั้นสูงของอังกฤษเป็นผู้ริเริ่มการกินอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปค้างโรงแรมแล้วต้องตื่นแต่เช้าลงมาทานบุฟเฟ่เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่มาจากประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ส่วนใน Harry Potter นั้นก็มีอาหารเช้าวางอยู่เต็มโต๊ะให้นักเรียนเนี่ยได้เลือกตักแบบบุฟเฟ่เช่นกันค่ะ เห็นบนโต๊ะมีอาหารมากมาย ยาวไปจนสุดสายตาแบบนี้ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะหยิบไม่ถึงแต่อย่างใดค่ะ เพราะอาหารจะค่อยๆลอยมาหาเอง รับรองว่านั่งตรงไหนก็หยิบอาหารทั่วถึงแน่นอนค่ะ อาหารเช้าแบบเต็มพิกัดในฮอกวอตส์นั้น จะเป็นอาหารเช้าสไตล์อังกฤษ แบบที่มักเกิลทั่วไปกินกันค่ะ มีขนมปังปิ้ง ซีเรียล นม ไข่ดาว เบคอน ไส้กรอก ถั่วอบ และที่ในหนังสือพูดถึงบ่อยๆ อย่าง Black Pudding หรือไส้กรอกเลือด ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยู่ในอาหารเช้าสไตล์อังกฤษค่ะ Black Pudding เป็นไส้กรอกสีดำ ทำจากเลือดหมู นอกจากนี้ยังมีของหวานให้เลือกมากมาย เช่น เค้ก เยลลี่ พุดดิ้ง เรียกได้ว่าเป็นอาหารเช้ามื้อหนักที่ในฮอกวอตส์เนี่ยจัดให้นักเรียนกินกันอย่างจุใจเลยค่ะ ห้า ซุปบุยยาเบส บุยยาเบสเป็นซุปทะเลค่ะ เป็นอาหารฝรั่งเศสในโลกมักเกิล ซึ่งเป็นซุปที่อุดมไปด้วยอาหารซีฟู้ด เช่น ปลา หอย กุ้ง และปู แล้วแต่เชฟจะใส่ลงมาค่ะ ผสมกับผักและเครื่องเทศ วิธีการทำก็เหมือนสตูเนื้อค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นอาหารทะเลแทน นิยมเสิร์ฟพร้อมกับขนมปัง อาหารจานนี้มีต้นกำเนิดมาจากเมืองมาร์เซย์ เมืองติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของฝรั่งเศสค่ะ มักจะใช้ซีฟู้ดประจำท้องถิ่นมาทำซุป เป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศฝรั่งเศส โดยใน Harry Potter กับถ้วยอัคนี พวกเอลฟ์ตั้งใจทำเมนูอาหารฝรั่งเศสนี้ขึ้นมา เพื่อต้อนรับนักเรียนจากโบบาตง วิทยาลัยที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ เมนูนี้ไม่มีในภาพยนตร์ค่ะ แต่ในหนังสือกล่าวถึงเมนูนี้ตอนที่นักเรียนโบบาตงกำลังร่วมรับประทานอาหารกับเหล่านักเรียนฮอกวอตส์และเดิมแซง เฟลอเดอลากู สาวสวยลูกครึ่งวีล่า เดินมาที่โต๊ะของแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ เพื่อขอแบ่งซุปจากโต๊ะของพวกเขาค่ะ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก เป็นคำพูดแรกที่เฟลอพูดกับทั้งสามคน ทำเอารอนเนี่ยตกตะลึงในความสวยของเฟลอจนตาค้างเลยค่ะ หก น้ำฟักทอง อีกหนึ่งเครื่องดื่มยอดนิยมในโลกเวทมนต์ค่ะ น้ำฟักทองผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบเจ็ด โดย London Pumpkins and Son มีกล่าวถึงอยู่ใน Harry Potter แทบจะทุกภาค จึงมักจะเห็นตัวละครถือขวดน้ำฟักทองอยู่ด้วย เวลาที่มีงานเลี้ยงสังสรรค์ และมีขายอยู่บนรถไฟฮอกวอตส์เอ็กเพรสด้วยค่ะ ส่วนผสมของมันก็คือน้ำฟักทองสกัด น้ำแอปเปิลไซเดอร์ และเครื่องเทศต่างๆ นิยมดื่มเป็นเครื่องดื่มเย็น เครื่องเทศที่ผสมอยู่ในเครื่องดื่มนะคะ ได้แก่ อบเชย ลูกจันเทศ กานพลู และขิง เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะเรียกว่า Pumpkin Spice เพราะว่าเป็นสูตรที่อยู่ในพายฟักทองค่ะ นิยมทำในเทศกาลวันฮาโลวีน ซึ่งภายหลังเนี่ยสูตรเครื่องเทศชนิดนี้ก็ถูกนำไปใส่ในเครื่องดื่ม อย่างในสตาร์บัคของโลกมักเกิลเองเนี่ยก็มีเมนู Pumpkin Spice Latte เป็นกาแฟเย็นที่มีกลิ่นของอบเชยและฟักทองค่ะ ในโลกเวทมนต์น้ำฟักทองถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมของการปรุงน้ำยาบางชนิดด้วย เจ็ด คาถาแซนด์วิชเติมเต็มไม่อั้น Endless Sandwich ในหนังสือภาค Harry Potter กับห้องแห่งความลับนะคะ หลังจากที่รอนและแฮร์รี่เนี่ยได้ไปบู๊กับเจ้ารถเหาะ แล้วก็ต้นวิลโลจอมหวดจนมาถึงฮอกวอตส์แล้วเนี่ย ศาสตราจารย์มักกอนนากัลรู้เข้าก็โกรธมากค่ะ รอนคิดว่าจะถูกไล่ออกซะแล้ว ขณะนั้นมีงานเลี้ยงอยู่พอดีค่ะ แต่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเนี่ยไม่ให้รอนและแฮร์รี่เข้าไปขัดจังหวะงานเลี้ยงในสภาพที่ดูสะบักสะบอมแบบนี้ค่ะ ทั้งสองถูกกักบริเวณให้นั่งรออยู่ที่โต๊ะของศาสตราจารย์สเนป ถึงแม้ว่าศาสตราจารย์มักกอนนากัลเนี่ยจะโกรธกับพฤติกรรมของนักเรียนทั้งสองมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังใจดีค่ะ เสกแซนด์วิชกับน้ำฟักทองให้รอนและแฮร์รี่กินระหว่างรอค่ะ พอดูแล้วเนี่ยทั้งสองคงจะเหนื่อยแล้วก็หิวมากๆเลย รอนบ่นหงุบหงิบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้ค่ะ ในขณะที่คว้าแซนด์วิชไก่กับแฮมมากิน และทั้งสองก็พบว่าแซนด์วิชเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ในขณะที่พวกเขาหยิบแซนด์วิชออกมาจากจานใบใหญ่ค่ะ มันเป็นคาถาของศาสตราจารย์มักกอนนากัลซึ่งปรากฏอีกครั้งในเกมการ์ด Harry Potter ชื่อคาถาว่า Endless Sandwich คือการเสกให้แซนด์วิชเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกเรื่อยๆ เมื่อหยิบไปกินแล้วเนี่ยก็จะมีแซนด์วิชชิ้นใหม่เพิ่มขึ้นมาบนจานค่ะ และจะหยุดเพิ่มปริมาณก็ต่อเมื่อคนที่กำลังกินอยู่รู้สึกอิ่มแล้วค่ะ เป็นคาถาที่ไม่มีในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะคะ แต่แอดคิดว่าคาถานี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเมนูอาหารในโลกเวทมนต์ของ Harry Potter นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปแอมมาอยากถามทุกๆคนว่าอยากทานเมนูไหนในภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter มากที่สุดคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ สำหรับวันนี้แอมมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ